Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ พนักงานใหม่สัมภาษณ์งานไม่จำเป็นต้องแสดงใบรับรองการฉีดวัคซีน นักเรียนมัธยมฉีดวัคซีนผู้ปกครองสามารถขอลาหยุดได้ เถาหยวนประกาศขยายระยะเวลาเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สองแบบเข้มข้น รัฐบาลไถจงจัดการแข่งขันร้องเพลงสำหรับแรงงานต่างชาติ พนักงานใหม่สัมภาษณ์งานไม่จำเป็นต้องแสดงใบรับรองการฉีดวัคซีน
ช่วงนี้มีประชาชนที่หางานโดยนายจ้างเรียกร้องขอใบรับรองการฉีดวัคซีน กระทรวงแรงงานประกาศ ใบรับรองการฉีดวัคซีนจัดเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ดังนั้น นายจ้างไม่สามารถขอให้ผู้สมัครและผู้สัมภาษณ์แสดงได้ หากมีภาคธุรกิจใดไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สามแสน ดอลลาร์ไต้หวัน
นักเรียนมัธยมฉีดวัคซีนผู้ปกครองสามารถขอลาหยุดได้
นักเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายที่ฉีดวัคซีนสามารถลาหยุดได้ สาม วัน กระทรวงแรงงานกล่าวว่าผู้ปกครองยังสามารถขอลาหยุดเพื่อมาดูแลลูกได้เช่นกัน นายจ้างไม่สามารถใช้วิธีใดก็ตามที่ทำให้ลูกจ้างทำงานชดเชยจากการที่ลาหยุดไปได้ ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถบังคับให้นายจ้างต้องให้เงินเดือน
เถาหยวนประกาศขยายระยะเวลาเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สองแบบเข้มข้น
ภายหลังจากการเผชิญหน้าไวรัสสายพันธุ์เดลต้าแล้ว รัฐบาลเถาหยวนประกาศมาตรการระดับที่สองแบบเข้มข้น นายกเทศมนตรีเมืองเถาหยวนได้ขยายระยะเวลามาตรการระดับที่สองแบบเข้มข้นออกไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เพื่อเป็นการระมัดระวังภายใต้สถานการณ์โรคระบาด เถาหยวนจะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและร่วมสกัดกั้นการแพร่กระจายของไวรัสสายพันธุ์เดลต้า
รัฐบาลไถจงจัดการแข่งขันร้องเพลงสำหรับแรงงานต่างชาติ
สำนักแรงงานรัฐบาลเมืองไถจงจัดงานเสียงทองของอาเซียนปี สองศูนย์สองหนึ่ง ทำให้แรงงานต่างชาติและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่สามารถแสดงความสามารถในการร้องเพลงในช่วงสถานการณ์โรคระบาด โดยกิจกรรมการแข่งขันจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ตุลาคม โดยมีรางวัลรวมทั้งสิ้นถึง หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน